เกลียดที่สุดคนโกหกเลยประเคนทั้งหมัดทั้งเข่าให้แบบนี้ค่ะ
จบก็ได้ผมไม่อยากมีเรื่องกับทางนี้มันมีก็ไปติดต่อพวกนี้มา ป้าไม่อยากจะไปยุ่งกับพวกมันเพราะป้ารู้ว่ามันเกิดมาตั้งต้นเหตุมันมาจากอะไรมั่ง
ที่มึงปิดบังกูไง
ก็หาเงิน
มึงปิดบังกูไง
ก็ถ้าไม่ปิดบังหาตังค์มาให้ไม่ได้ก็โกรธไงแล้วตอนนั้นหาตังค์ให้ไม่ได้
แล้วไหนบอกว่ามีอะไรคุยกับกูไง
แล้วพอคุยแล้วว่าไง
มึงบอกว่ามีอะไรคุยกับกูไง
แล้วพอป้าบอกว่าไม่มีตังค์แล้วผมมีว่าไง
เอามือลงเดี๋ยวนี้
พอป้าบอกไม่มีตังค์ผมมีว่าไงไม่รู้แหละต้องหามาให้กูให้ได้ใช่ไหมพูดอย่างนี้เปล่า
แล้วมีเรื่องแบบนี้แล้วทำไมมึงไม่บอกกู
ป้าจะรู้ได้
มีเรื่องแบบนี้มึงไม่บอกกู
แล้วป้าจะรู้ได้ว่าฝีมือมันไหม ยังไม่เคลียร์เลย
แล้วทำไมมึงคุยให้หมด
ก็ป้าก็แค่ป้าไปยืมเงินเขาอะก็ป้าบอกว่ามีแล้วว่าป้าไปหายืมเงินเขามาแพ้ป้าไม่ได้บอกว่ายืมเงินใคร
นี่แหละที่กูโกรธโมโหมึงตรงที่มึงพูดไม่หมดมึงพูดไม่หมด
ก็ใช่ไงก็บอกว่าก็ใช่
มึงกล้า เลย
ก็บอกว่าไปยืมเงินเขามา ก็บอกแล้วไงว่าไปหายืมเงินมา ไม่ได้บอกว่าไปยืมใครแค่นั้น
นี่คุณเมย์ ฝ่ายหญิงนี่จะไม่ใจอ่อนเลยเหรอพูดแทนตัวเองผู้ชายป้าอย่างงู้นป้าอย่างนี้ก้มลงกราบก็กราบแล้วนะ
ทำไงอ่ะ
เกลียดที่สุดคนโกหกไงพูดไม่หมดเข้าใจไหมกราบเท้ากราบเท้าเสร็จถีบเข้าไปอีกรอบคือโกรธที่สุดพูดไม่หมด
อ๋อเหรอ นี่นอกจากยกมือไหว้แล้วเนี่ย
จิกหัว
จิกหัว
ใช่ไหม
แล้วคือแกไปกุเรื่องแบบเรื่องยาเสพติดกับเรื่องตำรวจซึ่งเมียก็ไม่ชอบมีเกลียดทั้งยาเสพติดทั้งตำรวจด้วยไง
คือที่ผ่านมา 15 ปีเขาบอกรุนแรงกันมาตลอดแต่ครั้งนี้ไม่ไหวมันหลายอย่างนะคะคือเรื่องนี้เรื่องของเรื่องสามีเสื้อแดงเนี่ยเขาไปเล่าให้กับเมียฟังคือตอนแรกที่กุเรื่องโกหกคือ30 มีนาคมเขาบอกเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อข้าวช่วง 5 โมงเย็นแล้วไปเจอที่สะพานพระราม 7 มีด่านตำรวจเปิดเบาะใต้รถของเขาแล้วเจอยาบ้า 12 เม็ดค่ะเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องแต่ตำรวจเรียกรับเงินเขา 70,000 บาทเขาบอกก็ขอลดกับตำรวจแล้วนะ 50,000 บ้างละจนกระทั่งสุดท้ายมาตกลงกันได้ที่ 38,000 บาทเขาก็เลยโทรไปยืมเพื่อน3คนแล้วให้เพื่อนโอนมาแล้วปรากฏว่าตำรวจเนี่ยให้เขาโอนให้ตำรวจทันทีเขาอ้างกับเมียแบบนี้นะแล้วก็ให้ลบใบเสร็จออกด้วยค่ะเขาใช้เวลาเบ็ดเสร็จอยู่ตรงนั้นน่ะถึงประมาณ 2 ทุ่มกว่าก็ตั้งแต่ 5 โมงเย็นก็ประมาณโอ้โห3 ชั่วโมงกว่าใช่ไหมคะปรากฏว่าพอเกิดเหตุแบบนี้ตอนแรกมีเชื่อไงเมียเอาคลิปนี้ไปโพสต์ลงโซเชียลแล้วก็ตัดพ้อประมาณว่าครอบครัวเราทำงานสุจริตไม่เคยยุ่งกับยาเสพติดแล้วใครเอายาบ้ามาซ่อนใต้เบาะรถผัวเธอแต่ต้องเสียเงินให้ตำรวจอีกเลยอยากจะหาทนายเก่งๆมาช่วยเอาไปดูคลิปตอนแรกที่ผัวเล่าเหตุการณ์เลยค่ะ
คุย อนุญาตตรวจค้นนะครับมาก็ให้เขาค้น ด้วยปกความที่ปกติมันไม่เคยมีอะไรก็ให้ค้น พอระหว่างที่ตรวจค้นก็ยืนดูอยู่ด้วย แล้วเขาจังหวะที่ค้นมีจังหวะหนึ่งเขาหยิบผ้าใต้รถอ่ะ ที่มันอยู่ใต้เบาะรถอ่ะ พอยกผ้าขึ้นมาห่อมันก็มีห่อยานั่นแหละร่วงลงมา แต่ไม่ร่วงพื้นก็ร่วงอยู่ในช่องเก็บของในรถนั่นแหละ แล้วทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ เปิดดูพบว่ามันเป็นยาบ้า12 เม็ด
คือดิฉันว่าเมียน่ะโกรธมากเพราะว่าคงเอาคลิปนี้คือตอนแรกเชื่อผัวไงว่าถูกจับยัดยาแล้วเรียกรับเงินจริงๆเขาก็เลยมาโพสต์ลงโซเชียลแต่ตอนหลังมันโป๊ะแตกคดีพลิกเพราะว่าเมียมาจับได้เพราะว่าเจ้าหนี้โทรมาทวงเงินที่ผัวกู้ภัยก็เลยกลายเป็นอ้าวก่อนหน้านี้โกหกฉันเหรอก็เลยเป็นที่มาของคลิปทางขวามือที่
แบบมาคุย
ด่าผัวถีบผัวกระชากผัวให้ก้มลงกราบแบบนี้นะคะทีมข่าวลงไปพื้นที่ที่เกิดเหตุคือบ้านหลังนี้ซึ่งอยู่ที่ซอยโขดหินเขาไผ่ที่มาบตาพุธระยองค่ะไปเจอผัวเมียคู่นี้คือคุณเมย์กับคุณเอกเนี่ยนะคะปรากฏว่าเขาก็บอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เกิดจากจับได้ว่าสามีโกหกนั่นแหละเธอบอกเธอโกรธเธอเลยไม่ยั้งคิดลงมือเต็มที่เลยค่ะทั้งสองคนยืนยันเหมือนกันบอกว่าจริงๆไอ้ความรุนแรงตลอด15
เขาก็บอกว่า จะให้ผมส่งเรื่องดำเนินคดีไหมเพราะว่า หลักฐานก็อยู่
ปีที่อยู่ด้วยกันมาก็มีแบบนี้แหละแต่ครั้งนี้มันก็ถือว่าโกรธที่จับได้ก็เลยทำให้เกิดเหตุรุนแรงแบบนี้ลองไปฟังเสียงทั้งคู่หน่อยค่ะ
มันสุดจริงๆจะให้แบบ เป็นนางเอกนางฟ้านางสวรรค์ทำไม่ได้จริงๆค่ะ
แต่สุดท้ายคือ10คราวนี้ยังไงต่อนะครับในเรื่องของข่าวที่ออกไป
ในข่าวที่ออกไป บางเพจบางสำนักข่าวก็ไม่เป็นความจริงนะคะ
อืม
แต่ทีนี้อยากให้ฟังเราบ้างฟังที่เราโดนบ้าง
อืม แล้วตอนนี้ของพี่สองคนเป็นไงบ้างครับไหน
ก็ไม่คุยกันไม่คุย
ครับ ตอนนี้ก็ไม่คุยกันเลยอ่ะ
ก็คือ
เมื่อเช้าพยา
เมื่อเช้าพยามาเมื่อ
นะ
ตำรวจอะเจอยาในรถผม
เออ
ผมก็ยังคุยกับแฟนว่าไอ้ตอนเขาค้นน่ะ เขาก็แสดงความบริสุทธิ์ใจทั้งหมดนะทั้งถลกแขนเสื้อทั้งแบมือให้ดูว่าไม่มีเนี่ยแล้วอยู่ๆหยิบผ้าในบ่อ
อืม
ประเด็นก็คืออย่างนี้ผัวก็บอกว่าที่ทำไปเพราะรักเมียนั่นแหละอยากจะขับหลังจากจับจบเรื่องเงินก็ขับรถมาหาเมียที่ระยองที่เปิดร้านเสริมสวยอยู่เอาอย่างนี้หลังจากเกิดเหตุเมียให้เซ็นใบหย่าเป็นการลงโทษแล้วก็บอกเลยถ้าจะกลับมาอยู่กันอีกเอาเงินมา1 ล้านบาทถึงจะคืนดีด้วยเหมือนกับเป็นค่าสินสอดใหม่อะไรทำนองนั้นนะคะแล้วก็มีการชี้แจงเรื่องที่บางเพจเขาเอาข้อมูลที่บอกว่าพวกเธอเนี่ยไปแจ้งความที่สน.บางพลัดเขาบอกว่าไม่จริงแต่สิ่งนี้ก็ทำให้ตำรวจสน.บางพลัดจะต้องเรียกทั้งคุณเอกและคุณเมย์ไปสอบในวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้ค่ะ
ข่าวช่อง8 ครบเครื่องเคียงข้าง